สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้นำหมายเรียก จากอัยการจังหวัดมุกดาหาร เรียกสอบเพิ่มเติม พยานเครือญาติน้องชมพู่ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่สำนักงาน อัยการจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายเสริมสุขพันธ์ นางจุไรพรหลาโพ นายก๋วยเจ๋ง นายนรินทร์หลาโพ นางสาวน้ำฝนหลาโพ เรามาต่อกันที่ทางชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า พรุ่งนี้อัยการตำรวจเรียกสอบเพิ่มคนในครอบครัวหลาโพ และวิภา มากกว่าสิบคน น้าแต่ น้าตาย ตาชาญมีเครียดแน่ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ดีไม่ว่า เหลิงกันจนไม่เหลือความเป็นญาติพี่น้อง ไม่มีใครเตือนใคร เลยตายหมู่ เมื่อวานเห็นนั่งแพร่มเรื่องครอบครัว วันนี้มาโดนสอบเลย มันรู้ความเคลื่อนไหว ตำรวจตลอด แหละ น่าเสียมาหลายวันแล้ว ทรัพย์สินที่ได้มายังไงเตรียมกันให้ดีล่ะ เพื่อเขาจะได้ยึด ถูกแปลงไหนมาก่อน แปลงไหนมาทีหลัง นอนหลับบ่นอคืนนี้ สาธุสาธุ ยับไปเลย พวกเฮียหาแดกกับหลาน แหกปากลองของมานานละ เจอของจริงซะ ปากพาจนฮ่าฮ่าฮ่า พอดีเลยออกรถตู้ นั่งสบายสบาย เหมือนจะรู้ล่วงหน้า จะหมู่หรือจ่าคอยชมตอนต่อไป อีตอยังปากดีอยู่แหมแหม พูดไม่คิด นึกว่าจะเอาวัว ไปสอบปากคำด้วยพะนะ มีแต่เขาจะเอาควายไปสอบปากคำทั้งขโยง เอาอีตอ ไอ้ตอไอ้สอ ไปให้หมดเลยพวกนี้ จริงไหม เดี๋ยวฉลองใหญ่เลย กูจะดีใจหรือจะเสียใจ มันเป็นเช่นนี้ มานานแล้วเป็นปีๆ อ้าวโชคดีแล้วไปยกขโยงเลยนะมึง ยินดีด้วยจ้า ข่าวดีข่าวดี กินข้าวกระแซบ นอนก็หลับดี มาต่อกันที่ทางด้านเพจดังกันต่อนะคะ เพจกูอีแฉ เพจกูมันแรง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า วาย ตาแถ ตำรวจนำหมายมาให้ใครวะพวกมึง เมื่อไหร่จะเมาเข่ง ไปทั้งหมดสักทีวะ กูรำคาญ ที่พวกมันลอยหน้า ลอยตา เอาชื่อน้อง หาแดกแล้ว ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า รอฟังข่าวดีจ้า ปิดสำนักงูดิน จัดงานกินเลี้ยง รอเดียง ในลูกกรงกาในฝูงหงหมดค่า จากบีบน้ำตามาเต้น เต่างอย ลอยมา มารองกองแกง สำแดงอิทธิฤทธิ์ พรุ่งนี้กูคงเสพข่าวนี้อีกยาว ม่วนแท้สู สะใดสะใด แม่งโดนมัดรวมทุกตัวเลย กูงง แม่งไอ้มาร์ค ใจเสาะ สวดมนต์สิสวดมนต์ ทำตัวว่าเป็นคนดี เป็นสายบุญทุนชาวบ้าน สร้างภาพ อย่างที่ทำเป็นประจำ มีความชำนาญอยู่แล้ว กลัวไร ชัยพวย มาส่งหมายเรียกพยานไปสอบปากคำเพิ่ม วันนี้วันนั้นวันโน้น พูดไม่เหมือนกัน กะม่วนสื่นเด้อ ค่ะเด้อ ซุมมักมวน ตามหนวดมา เครียด สวดมนต์ ร้องเพลง เต้น เฮีย ละทำตัวไม่ถูก หน้าซีดสิมึงสิรอไร กระดวนกระดวน ความหมาย คือมีเรื่องด่วนงี้ไหมเนาะ ทำไมไม่ดีใจกันนะ หลานตายทั้งคนนะเว้ย รออีกนิดนะจ๊ะน้องชมพู่กฎแห่งกรรมกำลังทำงาน ขอให้ครอบครัวน้องชมพู่เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สาธุสาธุ งานนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายตัวจริงแน่ๆ เพราะตา ตารู้เห็นผู้ร้ายอยู่ในบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า สมน้ำหน้า ปากเก่งปากดีนัก กันทุกตัว ทั้งแก่ ชายหญิงเด็ก ที่เรียกไปทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นพวกที่เปลี่ยนสีเพราะเงิน หลักฐานแน่นๆ คดีใหญ่เขายังไม่พลาดเลย งานชิ้นสุดท้ายของท่าน ถ้าพูดไม่เหมือนเดิม เอานอนฮ่องกง สักสองสามวัน จะได้รู้ความจริง ข่าวดีจริงๆจ้า มึงเอ๋ย ให้การครั้งแรกว่ายังไง มาครั้งนี้ นึกถึงคุก เป็นที่ตั้งนะ ตำรวจอัยการ คงมีคำถามดีๆมาถาม เก่งกันนัก ไปให้ตลอด ลอดฝั่งนะจ๊ะ อยากดังดีนัก คงดังสมใจนะ ใช่ใช่ ให้ตำรวจเอามันไปสักที พากันเก่งดีนัก สาธุสาธุ ขอให้กรรมตามทัน พวกที่เอาน้อง ไปหากิน ขอทานอย่างเดียว เตรียมปรึกษากัน ว่าจะสร้างเรื่องเท็จ อะไร ไปให้การเท็จต่ออัยการนะ ดีนะ อย่าลืมเอาแผ่นซีดี ไปให้เขาด้วยล่ะ เดี๋ยวคงได้ พากันไป ไร้ ในคุกคุกพร้อมกัน กรรมกำลังทำงานจ้า เรื่องมันเป็นคดีความไม่ใช่เล่นละครลิเกกัน ทำเป็นสนุกสนานกันใหญ่ ตำรวจอัยการ เขาไม่สนุกด้วยหรอก เอาข้อมูลที่พูด พูดกันบอกเขาด้วยนะ ระวังให้การเท็จนะจ๊ะ จากที่ไม่เกี่ยวคดี กลายเป็นให้การเท็จ คุกนะครับ